สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กอยบ้านนาก็มาติดตามตัวเลขกับแม่เลียนค่ะเปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมมาพ้อกับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะมาทุ่งนานำมาทุ่งนาเลยค่ะไปหาแม่เลียนอยู่เรือนบ่พ้อเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าเพิ่นออกมานามาสูบปลาสาค่ะแม่เลียนเพิ่นออกมาสูบปลาเนาะค่ะเนาะก็ได้ยินว่าแม่เลียนนี่เพิ่นฝันเห็นผีค่ะฝันเห็นผีผู้หญิงผมยาวลากดินมาบอกเลขค่ะ มายกมือใส่แม่เลียนเนาะค่ะเนาะยกมือบอกเลขค่ะได้เลขสองโตวเด็ดๆเลยค่ะท่านผู้ชมกอยบ้านนาก็เลยบ่พลาดเนาะค่ะเนาะบ่พลาดที่สิมาติดตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะแม่เลียนเพิ่นว่าเพิ่นฝันนี่ก็ตกใจค่ะเป็นตาย้านแรงว่าซั่นผมบักยาวเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะไปรับชมรับฟังเรื่องราวความฝันกับแม่เลียนพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เรียนสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
แต่ใหม่ๆก็ฝันเลยครับท่านผู้ชมเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับคุณแม่ ฝันว่าจังไดก่อนครับ
ฝันว่าไปจับปลาเมื่อวานนี่ ไปจับปลาในหนองซื้อปลาเพิ่นไว้เลยไปจับปลาเมื่อวาน
โอ้
ฝันเห็นผู้หญิงเพิ่นมายืน อันนั้นเพิ่นมายืนเงยข้อยืนยืนเงยข้อเบิงอยู่เทิงเฮือน
ครับ
แนมเบิงเพิ่นซื่อๆดอก เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเพิ่นก็มายืนอยู่ซื่อก็แนมเบิงเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นแล้วว่าอันนั้นอยู่เฮือนอยู่บ้านบ่เพิ่นว่าอยู่อยู่ก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็เลย เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกย่านเพิ่นอยากกินน้ำกินหยังนี่ล่ะก็เลยเอาน้ำเอาหยังให้เพิ่นกิน
อืม ผู้หญิงผู้นี้เป็นไผล่ะครับฮู้บ่ครับ
บ่ฮู้คือกัน ผู้หญิงผู้สาวผมยาว
โอ้ ผู้สาวผมยาว
แม่น
อืม
ไปสาปลามานั่นล่ะมาฝันเห็นเพิ่น
ไปซื้อสาสู่ปลาน่ะบ่ครับ
แม่นไปสู่ป่าหมู่บ้านไปจับปลา
ไปจับปลามาตกแรงมาฝันเลย
ตกแรงมากมาฝันว่าเพิ่นย่างมายืนอยู่ตารางนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นมายืนแนมเบิงอยู่ซื่อๆดอกก็เลยแนมไปเบิงเพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่ามาหยังว่าเพิ่นก็บ่ว่าจังใดเลย
ครับ ครับ
เห็นตั้งแต่เพิ่นอันนั้นสี่มือให้เบิงเห็นแต่เพิ่นสี่มือขึ้นจังสี่นี่กับกับสองสี่
ครับ
แม่นหยังจะค่อยสี่มืออันอยากกินน้ำมามามากินน้ำก่อนค่อยเมื่อเพิ่นก็บ่ปาก
ครับ
บัดเพิ่นสิเมื่อเพิ่นจะค่อยว่าอันนั้นซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสี่ขึ้นจังสี่
เลขสองกับเลขห้าโอ้
เลขเพิ่นสี่ขึ้นจังสี่นี่เพิ่นสี่ขึ้น
โอ้ครับ
มันมีเจ็ดบัดนี้เพิ่นก็สี่อีกสอง
อืมครับ
ว่าเจ็ดสองบ่ก็เลยว่าน่ะ
เจ็ดสอง
น้ำเพิ่นก็บ่กินบ่หยังได้ถามเพิ่นก็บ่ปาก
ครับ
ผู้สาวผมยาวยาว
ครับ
คนก็บ่ค่อยงามดอกหน้าใหญ่ๆ
ครับ
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่
โอ้ครับสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะเพิ่นยกขึ้นข้างหนึ่งห้านิ้วข้างหนึ่งสอง
ข้างหนึ่งหานิ้วข้างหนึ่งสอง
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยยกขึ้นอีกนี่เพิ่นยกเพิ่นยกขึ้นเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ยกขึ้นจังซี่
โอ้แม่เรียนแปลเป็นตัวใดล่ะครับ
อันนั้นก็เลยถามเพิ่นแน่แม่นอีหยังล่ะหรือให้เลขบ่ก็เลยตอบเพิ่นไปเพิ่นก็เลยเพิ่นยกขึ้นจังซี่บัดนี้เพิ่นก็ยกขึ้นอีกเทื่อหนึ่งจังซี่
ครับ
หรือสิเจ็ดสองบอกก็เลยว่า
เจ็ดสองอืม
แม่นแม่นเพิ่นก็เลยว่านะเพิ่นบอกให้
ครับ บอกเลย
เออ แม่นเพิ่นว่าเพิ่นยกขึ้นจังซี่บัดนี้เพิ่นเพิ่นว่างลงเพิ่นก็ยกขึ้นอีกจังซี่
ครับ ครับครับก็สิเป็นเจ็ดนั่นล่ะครับเนาะ
ก็เลยว่าเจ็ดสองบอกแม่นอยู่เพิ่นว่าเจ็ดสองเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกเจ็ดสอง
ครับครับผม ครับ
โอ้ยงวดนั่นน่าซื้อว่าได้เอามาให้เบิ่งนำซ้ำอยู่กรุงเทพ
อืมครับ
ซื้อเลขฝันว่าเอื้อยไปหาเพิ่นนอนอยู่กูสินอนอยู่สองคนเพิ่นว่าก็เลยแปลเป็นเก้าสอง
ครับ
แปลเบิ่งนั่นเก้าสองบัดนี้โต๊ะข้างล่างนั่นเอื้อยเอื้อยเพิ่นก็เลยมามาให้เพิ่นมาให้หาสอง
อืมงวดที่ผ่านมาบ่ครับ
บ่เอองวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับก็บ่ได้ติดตามไปฝากเอฟ
เพิ่นมาให้หาสองกับเก้าสองโอ้เก้าสองงวดพุ่นดอกเว้ยเพิ่นให้
ซี เนาะครับ ครับ
งวดนี้เพิ่นก็มาให้ใหม่
โอ้ครับ
บัดนี้ก็เลยไปซื้อหาบ่ได้ก็บ่ได้เลขมันดังเพิ่นว่า
ครับ
เขาว่าเลขดังมาจากอีสานเพิ่นว่าจักมาดังมาจากไสก็บ่ฮู้เนาะ
โอ้ครับครับครับ
มันดังแห้งเพิ่นว่าห้าสอง
ครับงวดก่อนเนาะ
ก็เลย หาบ่ได้ไปได้ไปไปหาสองหาหาสองก็ไปได้หาสองใบหนึ่ง
ครับ
ได้หาสองใบหนึ่งน่ะผัดตัวท้ายมันผัดมีสี่หนึ่งแปด
ครับ
หกห้าสองมันออกสี่หนึ่งแปดโอ้มันออกสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองพี
สี่หนึ่ง
ครับ
ดแต้มเดียวยังว่าโอ้สลบเลยยังว่า
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
ว่าแต่สิถึงรางวัลที่หนึ่งยังว่าดีใจว่าสั่น
โอ้ผิดพลาดผิดพลาดเนาะครับเนาะงวดนี้ล่ะครับแม่เรียนเอาคืนครับมาอยู่บ้านก็ฝันโลดบ่ครับ
โอ้ย ตายตายยังว่าเออ
อืม
งวดนั่นก็ฝันเห็นในใจมือสี่นั่นก็มือเลขออกพอดีนั่นเห็นนั่นพวกโรงงานเขาถือเซลเซล
เลขออก หนึ่งเจ็ด
ออกสี่เจ็ดงวดพุ่น
ครับ ครับ
อ๋อ
โอ้เสียดายแห้งยังว่ามันมือสิออกพอดีนางเลยบ่ได้โทรหา
อืม ครับงวดนี้แปลเป็นเลขให้ตัวใดก่อครับงวดวันที่สิบหกมีนาคม
วันที่สิบหกมีนาคมเพิ่นมาบอกสั่นก็เอาแบบเพิ่นแล้วเอาเจ็ดสอง
เอ้อครับผม เอาเจ็ดสองเลยบ่ครับ
แม่น
เพิ่นก็ฮ้องบอกเลยคือกันบ่ครับเนี่ย
เพิ่นก็ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกได้เพิ่นมาบ่ปาก
ครับ
ผมยาวพี่ ผมยาวเพียงพี่เพิ่นมายืนอยู่
โอ้ครับผม ครับ
ก็เลยว่าก็แนมเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมาหยังก็บ่ใครได้ถามดอกเพิ่นก็แนมยืนเบิ่งซื่อๆ
ครับ
ก็เพิ่นก็เลยยกมือยกมือขึ้นจังซี่
ครับ
ยกเทื่อแรกนั่นยกขึ้นจังซี่ว่าเจ็ดสองบ่ว่ะ
อืม ครับก็
บัดนี้เทื่อสองเพิ่นก็ยกขึ้นจังซี่แม่นหยังล่ะคือยังยกมือใบอีหยังให้เลยว่า
ครับสองเจ็ดเจ็ดสองก็ได้เนาะครับ
เพิ่นก็ยกขึ้นจังซี่เออเจ็ดเจ็ดบัดนี้ขึ้นอีกเทื่อหนึงก็สองเจ็ดสองบ่แม่นแม่นเพิ่นว่า
อืม ครับ ครับ
หรือสิแปลจังไดก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
ครับคันถ้า เอฟ ซี แปลได้ก็คอมเมนต์เนาะครับเนาะคอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับท่านผู้ชม
แนวมัน
ครับผีอันผีหน้าเจ้าที่เจ้าทางเป็นจังไดครับคุณแม่
บ่ทันเห็นบ่บ่ทันเห็นผัน
โอ้ยังบ่ฝันเนาะครับเนาะ
บ่ทันฝัน
มาอยู่บ้านก็ฝันทันทีครับ
ค่ะ คุณแม่เลี้ยนกับไปสู่ป่าอยู่สาเนาะค่ะเนาะตกแรงมากกับฝัน ฝันว่าผู้สาวมาหาผมยาวแมันบ่คะคุณแม่เลี้ยน
ผมยาวพี่เพียงเอวพี่
อืมเพิ่นมายกมือบอกเลข คุณแม่เลี้ยน เลขตัวใดกับนะคะคุณแม่เลี้ยน
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดสองเพิ่นยกใส่บ่คะคุณแม่เลี้ยน
แม่นเพิ่นยกจังสี่บัดนี้เทื่อสองมาเพิ่นก็ยกข้างเดียวเพิ่นยกจังสี่ก็เลยถามเพิ่นว่าแม่นหยังใบหยังให้หยังให้ให้เลขบ่เออเพิ่นว่า
อ๋อ อืม
ให้เลขเพิ่นว่าเจ็ดสองแม่นบ่แม่นเพิ่นว่า
เพิ่นอาจจะนำมาหาเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ค่ะ
ผีเจ้าที่เพิ่นก็บ่ฮู้
ค่ะนำมาบอกเลข
นำมาบอก
ค่ะก็มีอิหยังเพิ่มเติมอยู่บ่คะคุณแม่เรียน
บ่มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่เลียนหลายๆเนาะค่ะที่มีแนวทางดีๆเด็ดๆความฝันดีๆเลขเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะคุณแม่เลียนขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะกอยบ้านนากะสิไปสรุปตัวเลขของคุณแม่เลียนให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะเลขของคุณแม่เลียนนี่ก็มีหางเดียวค่ะท่านผู้ชมเลขหางเดียวเนาะค่ะเนาะเจ็ดสองเจ็ดสองค่ะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะแม่เลียนเพิ่นฝันเห็นผีเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีผมยาวมายกมือบอกเลขค่ะท่านผู้ชมยกมือบอกเลขแม่เลียนเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะกอยบ้านนาก็เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะคันมักกะจัดคัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel กาสิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกอยบ้านนา Channel นำแน่เด้อค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮงๆรวยๆค่ะโชคโชคหมานหมานนำกันเนาะค่ะเนาะหมานเงินหมานทองนำกันในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะขอบคุณค่ะ